ข่าวห้ามพลาด EP 7 สัปดาห์นี้ น้ำตาลไม่ต้องเพราะคนบันเทิงจัดเต็มความหวานแบบจุกๆ สมกับเป็นเดือนแห่งความรัก เริ่มที่อันดับ 5 กับคนน่าอิจฉา บุ๋มปนัดดา นี่ขนาดบอกว่าหนุ่มกล้ามแน่นก็อตอาทิตย์ยังไม่ใช่แฟน แต่ฝ่ายชายก็เปย์เบอร์ใหญ่ด้วยการยกที่ดิน1ไร่ในจังหวัดภูเก็ตให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เพื่อพิสูจน์ความจริงใจ ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเลื่อนสถานะจะจัดหนักอีกขนาดไหน ส่วนใครที่กลัวว่าแม่บุ๋มจะถูกหลอก รุ่นนี้แล้วไว้ใจได้ หายห่วง
ถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงให้ที่ดินคุณแม่
ไม่ได้ถามอะไรมาก เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ <laughs> สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะดิฉันพอจะดูแลตัวเองได้ เขาก็แสดงความจริงใจมาขนาดนี้ก็ค่อยๆเปิดรับดูศึกษากันไปเนาะล่าสุดก็ได้คำศัพท์ใหม่จากน้องอันดามัน ก่อนจะเป็นแฟนก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็เขายังไม่พูดอ่ะ เราเป็นผู้หญิงเราห้ามตุตะเป็นเพื่อนกันไปก่อน
อันดับ 4 คู่รักต่างวัยจิ๊บจ๊ะจ๋าหลังจากต้องเลื่อนงานวิวาห์มา 3 รอบเลยขอลัดขั้นตอนด้วยการควงกันจดทะเบียนสมรสก่อน แต่งานนี้ไม่ธรรมดาก็ตรงที่ฝ่ายชายจัดหนักเหมาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวพาไปเซ็นเป็นสามีภรรยากันบนฟ้าในวันที่ 14 กุมภาโดยมีแค่แม่ของทั้งสองฝ่ายเป็นพยาน เรียกว่าเป็นงานแต่งสไตล์มินิมอลเหมาะกับยุคโควิดที่ปังสุดๆ ส่วนงานฉลองวิวาห์ก็น่าจะมีตามมาภายในปีนี้
ตอนนี้ก็ถือว่าแต่งงานแล้วเปลี่ยนคำนำหน้าด้วยเป็นนางแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลค่ะนางพิมรตาแสงสิงแก้ว <laughs> ไม่ชินเลยจริงๆแล้ววันนี้ตอนเช้าลุกขึ้นมาแล้วก็มาถามตัวเองว่าจริงเหรอเนี่ยสถานะเราเปลี่ยนแล้วเหรอแต่ว่าสิ่งที่มันมากกว่าคำพูดเนี่ยคือแววตาของเขาแต่ว่ามันเป็นแววตาของคนที่จะมั่นใจที่จะฝากชีวิตที่เหลือหลังจากนี้ไว้ให้เขา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
เปลี่ยนอารมณ์ไปที่เรื่องดราม่ากับอันดับ 3 ความฮอตของเพลง 12 ที่ลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีนำเพลงนาฏศิลป์อินเดียของครูพยงมุกดาผู้ล่วงลับมาดัดแปลง จนฮิตติดหูชั่วข้ามคืน แต่กลายเป็นงานเข้าซะงั้น เพราะถูกคอเพลงบางส่วนฉะว่าวิธีการร้องอักขระภาษาไทยผิดเพี้ยนไปหมด ล่าสุดจ๊ะชี้แจงผ่านวันบันเทิงเคารพครูบาอาจารย์ถึงขั้นจุดธูปบอกกล่าว แถมเรื่องนี้ยังทำให้เธอมีงานจ้างหลั่งไหลเข้ามาเพียบเลยค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องว่าร้องไม่เพราะหนูก็ยอมรับนะคะว่าร้องไม่เพราะเพราะว่าเราตั้งใจเพราะโจทย์เพลงนี้เราอยากทำให้ตลกขบฮาสองเรื่องคำว่ากระดักกระดากับตุรานะคะเราตั้งใจอีกคือมันเป็นสำเนียงคนบ้านนอกเนอะอย่างจ๊ะเนี่ยคนอ่างทองอ่ะเดือนกระดักกระดาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วต้องเรียกกะละกระดาอย่าดราม่าเลยค่ะคุณค่ะถ้าสมมุติว่าใครมองว่าเอ้ยจ๊ะไปเอาเพลงชั้นครูมาทำเสื่อมเสียจะขอโทษจริงๆอะไรที่จะทำไม่ถูกใจเนาะจะก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ติชมกันได้ค่ะแต่ขอร้องแบบอย่าอะไรที่มันแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่และจ๊ะก็เชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่ชอบให้คนอื่นมาด่า
อันดับ 2 กับมหากาพย์ดีเจมะตูมเตชิน หลังรักษาตัวจากโรคโควิด -19 อยู่นานร่วมเดือนและตรวจไม่พบเชื้อแล้ว ก็ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทุ่งมหาเมฆในความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อ จัดงานวันเกิดที่โรงแรมบันยันทรีเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเปิดใจขอโทษอีกครั้ง ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต
ขอโทษทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องแบบใช้เวลาเป็นร่วมเดือนนะครับในการสืบสวนคดีนี้ ขอโทษทั้งพี่ๆสื่อมวลชนที่พยายามจะติดต่อสอบถามทั้งเรื่องอาการตุ้มอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือแบบ 100% ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานะครับต้องขอโทษจริงๆตุ้มพร้อมที่จะรับชะตากรรมทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้น ต่อไปจากนี้อยู่แล้วครับมันเป็นบทเรียนที่แบบตุ้มไม่สามารถลืมได้ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อให้โควิดหายไปตุ้มก็ต้องรู้ว่าครั้งหนึ่งตุ้มเคยประมาทเลินเล่อจนสร้างวิกฤตทำให้หลายๆคนได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นบทเรียนครั้งนี้ทำให้ตุ้มใช้ชีวิตอย่างมีสติมากๆในอนาคตครับผม
โดยล่าสุดศาลแขวงพระนครใต้พิพากษาจำคุก 1 เดือนปรับ 10,000 บาท แต่ให้รอลงอาญา 1 ปีและคุมความประพฤติ โดยต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ 3 เดือนต่อครั้งในกำหนด 1 ปี และห้ามมิให้ร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรม หรือมั่วสุมในสถานที่แออัดในลักษณะเดียวกับการกระทำความผิดในคดีนี้ภายในกำหนด 3 เดือน
สรุปง่ายๆก็คือเราเป็นแฟนกันนั่นแหละครับเราเป็นแฟนกันนั่นแหละครับ
โอ้ยฟินที่สุดใน 3 โลกไปเลยเมื่อหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์เปิดปากเรียกสาวริชชี่อรเนตว่าแฟนแบบเต็มปาก ประกาศขยับสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง หลังแฟนคลับเอาใจช่วยมานาน งานนี้พ่อแม่ฝ่ายหญิงยังเปิดไฟเขียวรอ เพราะรู้ดีว่าลูกสาวปากไม่ตรงกับใจ ซึ่งหลังปล่อยคลิปสัมภาษณ์ไปทั้งใน Facebook และ YouTube ของวันบันเทิงก็มีแต่เสียงชื่นชมในความแมนและชัดเจนของหนุ่มก๊อตจนขอยกให้เป็นคู่ที่น่ารักแห่งปีไปเลยล่ะค่ะ
ตอนแรกเราก็กังวลเหมือนกันคือเราก็กลัว feedback ในทางที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะต่างคนก็ยังต่างมีแฟนคลับที่ชอบในตัวตนของเขาคนเดียวเราก็เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องทำให้มันชัดเจนเลยไม่อยากให้คนมองเขาแบบเราเป็นแค่คู่จิ้นกันเพื่อแบบ commercial อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือสำหรับผมก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันลงตัวมากๆแล้วเราก็เลือกแล้วว่ามันก็รู้สึกว่ามันใช่มากๆอะไร
จริงๆแบบมาป๊าป๊าก็รู้ว่าหนูเป็นเพื่อนเขามาตั้งนานแล้วหนูก็ชอบบอกว่าแบบหนูไม่ได้แบบสนิทกับเขาขนาดนั้นนู่นนี่แต่พ่อแม่เหมือนเขาก็ชอบบอกเขาดูออกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าหนูชอบพูดว่าแบบ หนูชอบเหมือนแบบพูดไม่ตรงกับที่แบบคิด
ปากไม่ตรงกับใจ
ใช่